สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่พีกกอกนะคะ วันนี้ พ่อแถนแจ้งแบบนี้ต้องมานะ มาดูให้แน่ใจ ว่าใช่ไหมหรือไม่ใช่ เนี่ย พ่อแถนบอกว่า เอ้ยถ้าเจ้าอยากได้แค่ไอ้ หน่อไม้เนี่ยจะไปตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะได้กันไหม เดี๋ยว เนี่ยมันเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดก้นถังบ่ โอ้ย เล็กเลยเนี่ย เห็ดไข่ เห็ดอะไรเนี่ย แต่คล้ายๆเคยแม่เคยพากินนะเนี่ย นี่หรือเปล่า โอ้ย แต่มันยาวหมดแล้วนะพ่อ ก็มีคนหาอยู่นะเนี่ย แต่เราจะเอาสั้นมันนะ เราไม่เอาอันยาว โอ้ยมันยาวหมดเลย เนี่ยพ่อแถนบอกว่าไม่มีคนมาหาเนี่ย ดิ เนี่ย แต่มันยาวหมดแล้ว โอ้ย เสียดายมาก มาไม่ทัน เอาสั้นก็แล้วกัน แต่ที่มันสั้นๆว้าวนี่หน่อใหญ่เลยทุกคน เนี่ยมีคนมาเอาอยู่นะ เนี่ย เมื่อวานนี้มันได้ไม่เยอะนะ หาตื่นกัน อุ้ยอ้วนมาก โอ้กอนี้ยังมีโอ้ยเยอะเลยทุกคน นี่ โอ้ย นี่ มาคนไฟเขามาเก็บอยู่นะทุกคน ไป โอ้ยยุงเยอะมาก โอ้ยเนี่ยหน่อใหญ่เลย นี่ นี่ กอนี้อย่างเยอะเลย แต่มีมดมันไปนะทุกคน เห็นไหม ไม่เท่ามือปะ เนี่ย โอ้ย มดเยอะมาก โอ้ย กอนี้เยอะเลย อย่างงามเลยทุกคน เนี่ย อ้วนเลย เนี่ยอาหารบ้านเรา เนี่ยอยากกินมื้อเช้าก็มาเก็บมื้อเช้าได้เลย เนี่ย อ้วนเลย นี่สั้นอยู่ นี่ทุกคนโอ้สั้นตะปุตะปุยเลย นี่ ต้องสั้นเลยเนี่ย นี่ แตกหน่อเยอะเลย เนี่ยกอนี้ก็ยาวเยอะแล้ว แต่ก็ปอกได้อยู่ ว้าวว้าวว้าวทุกคน โอ้ อุ้ยโหมาเจอกอนี้โอ้ย อย่างมันเลย เนี่ย โอ้โหเนี่ย เยอะเลย นี่ โอ้โห เนี่ย โอ้โหเนี่ย คน ดู ไม่น้อยเลยนะ อย่างมันเลย นี่ของอยู่ของกินบ้านเรา อยากกินต้นไหนมาเก็บเลยทุกคน เนี่ยยังมีเพียบ เอาติ อ้วนๆเลย เนี่ย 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 เนี่ยคน โอ้ย อ้วนๆเลย นี่ ยังอ้วนใหญ่ ต้องใช้มีด อันนี้ต้องใช้มีดหน่อย ว่ามัน เล็กอยู่ ทุกคน โอ้โห หน่อใหญ่มากเนี่ย ต้นแตกก็เยอะเลยนะทุกคน นี่ จะมานขนาดนี้ นี่ อันนี้หน่อเล็ก หน่อสั้น หน่อสั้นต้องใช้มีด โอ้ย คุณนี่ อย่างมันเลย โอ้ เนี่ย โอ้ย เยอะมาก ทุกคน มาดูก่อนนี่ นี่ อ้วนเลย โอ้ย ไปสออนไลน์ดิ นี่ โอ้ หัวบ้มๆเลย นี่หนอนอ้วนเลยนะทุกคน นี่ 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 อ้วนๆเลย นะเดี๋ยวเพิ่งเบื่อกันก่อนนะทุกคน พา FC เข้าป่าเข้าดงหาหน่อไม้นี่ นี่นี่ โอ้ยยอดอ้วนๆเลย เปิด มาดูคนนี้ทุกคน อุ้ย ค่อยมาถึงหม่องมันแท้มันนี่นะ นี่ โอ้ย โอ้มาถึงบ่อนมาถูกที่นะวันนี้ เช้าเลย มาดูกอนนี้ก็ทุกคน โอ้โห หน่อไม้ล้วนๆ หน่อไม้ล้วนๆนะทุกคน เราจะเลือกอันอ้วนๆดีกว่า เพราะว่ามันเยอะนะสนุกเลือกเลย โหอันนี้ขนาดมีคนมาหาแล้วนะทุกคน กอนี้ อ้วนๆแล้วนี่ โอ้หน่อนี้อ้วน หน่อใหญ่มากโอ้ย อย่างมันเลยทุกคน เนี่ย โอ้ยมันยอดอ้วนเลย เนี่ย หน่อใหญ่มาก ทุกคน อ้วนเลย เนี่ยทุกคน แป๊บเดียวได้เต็มตาเลยนะเนี่ย นี่ อ้วนๆทั้งนั้นเลยอันนี้ยาวหน่อย นี่ โอ้โหนี่มีแต่หนอนอ้วนเลยเนี่ย อุ้ย สุดยอดสุดยอด ไปกลับกันเถอะ นี่ทุกคน เนี่ย แค่10 นาทีนะเนี่ย